คืองามแท้โอ้ยคนงามจะได้เนาะคนรังค okay. ื้งามแท่มืนนีนาข้าวมีหนวดมียางอีกได้ไฟม่จะใช่บจักดอกผู้ได้หักแราว่าซติ๋วห้บ้องเลไมันช่ไปหายอยังนอให่นอกมาไดติ๋วห้ไปเบาน้ำอีกีหอือเราว่าซ้าติ๋วผู้สาวจะบ่แมนนาะ มอสุมนะคนโบราณนะคสมสุมนะเอาอย่งแตงหนววแตงหนาหมูเลนแนแตงเนาะเฮ้ยมูตรงแนวแตงงามคดเบเวงผู้เช่าได้แก้วกไละชมไทยุขมันจะได้แก้วคู่บ้าคู่บ้านเรามะพอหญ่คุณเล่นคูบ้าบังน่อเ กเอามาได้พอง่าคือจะเข้งเงินขนัดน้มันไม่ใส่ไงบอสู้บ้าบ้าะแต่พออย่งแบบไม่ใส่ญ่ก็เมื่ออันได้สุดหนาคุณราจะบ่ายย่างหน่อกคีรถษหมห้คีรถให้คีรถเมื่ออ่ะบออันนั้นพรอย่างเมื่อกล้ในยืนกระดั่บอใได้ในยืนน่นผู้สาวเจ้าอกอีในยืนนั่นผู้สาวเจ้ามาซักติ้วหันโมเมนต์ว่าสันบเลี่ยงก่ โอ้เว่าสติว่านผู้สาวเจ้าถ้าอย่านี้เนาะผู้สาวเจ้าเนาะวาสันน้อเงืนพี่บ่าหน้าพงไงโอ้น้อยเงนพี่บ่าเ่าเป็นผู้สาวเจ้านอยนพีบ่ากับคนที่กัีกีะโอ้พวกถ้เงินไล่เนาะไลยทางกรจไเออน้ำป้าเชื่อเชื่อมาไฟในป้า หมากไงบ่เดียวบบนะป่าคุยบ่เด้อท่าท่าเด้อพอยเด้อท่ามันขาเออจะท้าเทาเตะผากันพ่อยจะชิลับจะชิลับนอปะชิลับมอดล่ำคือม้วเหลืองเน้อหาแต้มคิวแต้มขาเด้อล่ำนตี่ล่ล่ำลมือแกก่อนพ่อแต้มคิวที่บ่เแ่าจะติแต้มบ่ตานี่มีคุยมีอยู่ เจากล้าซูฟังในที่เขาอยากฟังจากล่าเหระน่นไม่ฟังแนนเด็ดแต่บรรบรรน้องนุ่มก็ใจเห็นยางปลาอาณา婆ป้าบุญมาไฟมือไรบรนงนุ่มฮันอาณา婆ป้ามืออนบ่เฮ้ยมียังมียังป่าข้ายังหยอกไปโอ้ฟ้าเอ้ยฟังถวบถอบกระยาแมมัน โอ้ยขากันไหนโอ้ยเราซีดได้น่าจะหน่อยเขายตัวมันขาวที่เราพยายามลดขาวพรเท่าแท่นักตอนแรกิามันก็กใเขาว่าผีหอกเพงหาพอเทาก็ติธาอาจารยมากมากพระเทวมาแรกกฤกิ้าตอมาแรกเอากิทองได้ไหมออพอแล้วอข้าวดีเราพยายามเราพี่ดที่หนาเราข้าวเบิดปุมติแตงแตงขึ้น่าตัเรื่องตัวก่อนมั ้าเด็กนอนเด็กน่อยข้าอยากหยกใป้าบ๊อบบอข้าอยากหยกค่อยนี่บ๊อบเขาอยากฟังล้วป้ามืได้วุ่บักไฟหันเฮ้ย่ป้าจะเบานั้งคนในมือื่นบนหน้าวุญบังไฟมืออื่นคนป้าจะบ๊อบไปบ่อป่าวุ่นเป็นยงกอาแล้วเฮ้ยอือพอย่างต้องกินวันบน่ยังนะข่หนัเอาข่อยใ วะนี่โอ้คือว่าน้อเป็นคนนั่งแล้วว่าค่าตัวนะคุณหมไปอ่างนี้ไปเหมือนอื่นบ่เถาไปเลยอ่ะก็ไปจนแรกที่่โซบจากกระทะที่ปะทาที่ซบมันปะเถาข่าที่ที่ไปข้อที่ซบแรกเยน้ำคุณจะตั้งไห้ล่าแตงแตงเพจคือํำเดือจะตั้งไห้แล้วหวเงินสิพันหันมาโอ้เนาะ ใจบุ่น une, นาะใจดีนาะเจ้าหน้าก็จะไปจะกไปม้วมนูงนาพท่านไดนไปที่เขาพท่นไดนตั้งกุงบุ่นทั้งหมนูเขาากนไปแล้วมตก็ไปแล้วหมอบุ่นประเด็บุญมังฝ้าเจาแล้วอย่างไว้เหมอ